อ่ะนะคะ ให้เราขอบคุณค่ะนะ ให้เราเนี่ยค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ เขียนครูก็จะเขียนเป้าหมายลงตรงนี้ค่ะ ว่าเป้าหมายในการขายขนมฝักบัวที่แรกครูจะ 5,000 บาทเนี่ยครูว่าถ้าครูหาเงิน 5,000 บาทต่อวันเนี่ย จากการขายขนมฝักบัว มันคงจะคั้นแป้งไม่ทันหรอกนะคะทุกคนครูก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาแค่วันละ500 บาทก็พอ แต่ครูต้องหาเงินเนี่ย มาซื้อแป้งไว้เยอะ แล้วก็ทำต่อเนื่องในระยะเวลา 10 กว่าวันเนี้ย การเงินของเราต้องดีขึ้น ทีเนี้ยนะคะ ทุกคนเข้าใจไหมว่าครูก็ไปปรับสูตรดูใน YouTube เยอะแยะมากมายเลย แต่ผลสุดท้ายอ่ะ มันออกเวลามาทอดจริงทำจริง มันไม่ได้เหมือนในสูตรใน YouTube อ่ะ ครูก็เลยบอกเลยว่าเดี๋ยวครูจะตั้งสูตรเองขึ้นมาแล้วครูจะลองชิมลองทอด อ่ะถ้ามันได้เป๊ะๆอย่างเงี้ย ก็คืออร่อยครูก็ลองชิมแล้วชิมอีกนะ <laughs> เออทุกคน แล้วทีเนี้ยมันข้นมากใช่ไหม ข้นมากมันก็เนื้อมันเยอะ แต่เรามาทอดมันยาก ครูก็เลยไปซื้อกะทิมาใส่อีก เออ ก็เราชิมอีก เออ ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำตาลอีก ทีเนี้ยเราก็เลยกะเขียนไว้เขียนไว้หมดแล้วนะ ก็เลยได้สูตรเป็นของตัวเองละ ทีเนี้ย อ่ะ ทีนี้เราจะใส่กล้วยใช่ไหม วันนี้น้องที่เขาเคยกินเขาว่าพี่อร่อยดี วันนี้หนูมาเจอพี่เราดีใจนะ อ่ะ ได้กินแล้วอะไรเงี้ยนะนานแล้วเขาไม่ได้กินเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอพี่หลายวันแล้วอะไรเงี้ยเนาะ คนที่เขาเคยกินเนาะ เรารู้สึกดีใจนะ ที่แบบแม่งมีคน ที่อ่ะบอกว่ากินของเราแล้วมันอร่อย แต่มันก็มีนะ ที่บอกว่า เอ้ยมันมันบ้างแหละ มันไม่กรอบบ้างแหละ เออ แล้วก็ปรับหรือแบบ มันไม่ฟูใช่ไหมเราไม่โกรธนะ เพราะเราตั้งคติไว้กับสมองเราว่า เฮ้ย การเป็นนักธุรกิจ หรือการเป็นพ่อค้าแม่ขาย แต่ก่อนเราไม่รู้นะ เราจะโกรธนะ อ่ะ เราจะไม่โกรธลูกค้า ถ้าลูกค้าติเรา แต่เราจะปรับนะ เพราะว่าปรับเพื่ออะไร ปรับเพื่อให้ตัวเองอร่อยขึ้น ขายดีขึ้น เราไม่ได้อยากได้แต่เงินลูกค้านะ เจตนาของเราอะเราพยายามบอกหัวใจกับบอกความคิดของเราว่า นิด นะ เราอะจะไม่โกรธเพื่อน ไม่โกรธลูกค้าที่ลูกค้าติ แต่เรากลับ จะปรับตัวเองให้ขนมอร่อยขึ้นนะ ถ้าความอร่อยมันถูกปากลูกค้าแล้วอะ แม่งมึงจะเอาเงินเท่าไหร่อะ มันก็ได้ทั้งนั้นนะนิดนะ เลิกบ่นได้แล้ว เลิกคิดว่าวันนี้เฮ้ย กูมีเงินอยู่แค่200เองอะ แล้วพอขายได้กำไร100กว่าบาท200ก็ซื้อให้ลูกกินบางทีลูกร้องไห้จะเอาของเล่นอะ แม่งมันบีบหัวใจมากๆเพื่อนๆ ตอนจากมีเงินอยู่1,200เอามาเป็น2,000แล้ว แต่มันมีเงินอยู่เท่านี้ เฮ้ยทำยังไงดีวะ เนี่ย มันบีบหัวใจเรา